โอ้ยจับง่ายง่ายพี่น้อง
นี่หยังอ่ะ
บ่แคะบ่หยังเลยแหม่
แม่มีบ่จ้า อืมต้องเบิ่งดีๆ
แม่มีแม่มี อุ้ย
มีแต่แบบตาสวดมาเลย
มึงอันนี้พี่น้อง
ปาด
อันนี้โตอ่อนมันบางแนวเนี่ยนะ
อู้คือจังแบบเบ้าเนาะยายจะว่าบ่
ป๊าดอ่อนคักอ่อนแน่
เออคือคล้ายๆกันเลย
เออเนาะมันเหมือนตัวเบ้าอ่ะ
เบ้าไอ้ตัว
มึงดูมึงดูมึงดู
เออถึงว่า
นี่ของมันนะ
ออกบนเลี้ยว
อุ้ยมันกำลังจะนี่
บ่แม่นแต่ว่าอัน
ทุกคนมันกำลังจะออกปีกทุกคน
ก็จะมาเอาคาบ
ย่าน
ดึงมาดึงมาดึงมา
มันกำลังจะเป็นปีก
คุณอาแพ้
โอ้
อันอยู่ในขวดกำลังครั่ว
ขี่มันเนี่ยสีมือสีดำ
โหดแท้ๆพี่น้องเอ้ยเก็บมือนี่กินมือนี่
Peter Pan, that's what they call me. I promise that you never.
สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้เฮาสิพาเพื่อนๆนะคะ พาพี่พาน้องมาเก็บจักจั่นพี่น้อง เกาหลีก็มีจักจั่นได้เดี๋ยวนี้ มองบรรยากาศค่ะบรรยากาศ อันนี้คือสมาชิกของเฮาค่ะอยู่ข้างหลัง นี่ค่ะ อันนี้คือพนักงานไซอันเบิ้งอันขวดปลุกจักจั่นด้วยเนี่ยใส่
เอาเต็มนี่
เราได้เต็มนี่แล้วเราจะกลับกันค่ะทุกคน
ครับปวดเหี่ยว ได้เท่เลย
ตอนนี้เขาต้องเฝ้ายางนะคะ
เอาคุณดิ คนเก็บก้อนเฮาเหรอคุณอ่ะ
เฝ้ายางเร็วๆคนที่พามาบอกว่า มันออกเบิดขึ้นพี่น้องเขาจะไปเบิ่งกันว่ามันอยู่น้ำจังไดขั้นบ้านเฮาจั่งซี้แม่นบ่พี่น้องมันก็จะขึ้นอยู่น้ำแบบว่า มันจะไปจับอยู่น้ำพวกกกไม้อยู่น้ำต้นไม้แหม แต่เฮามาเบิ่งว่าเกาหลีมันสิอยู่นำแบบใดจั่งใดนะคะ ได้บ่ ฝนก็สิตกห้ำพี่น้อง ทุกคนมันอยู่ตรงนี้เห็นบ่พี่น้องจับอยู่แบบนี้พวกนี้นี่นี่นี่ นี่ตัวนึงเฮ็ดโตดปวดอยู่นี่ ปาด เกาหลีเขามาจับเฮาบ่เฮ้อกินได้ใช่ไหม
กินได้
โอ้ยจับง่ายง่ายพี่น้องบ่แคะบ่หยังเลยแหม่
แม่มีบ่จ้า อืมต้องเบิ่งดีๆ
แม่มีแม่มี อ๋อส่องเบิ่งส่องเบิ่ง
ไปดูดิดูดิกล้องดูหน่อยดิ
เว้ยมันหัวตะขึ้นมากตัวนี้
ถ่ายถ่ายถ่ายดูด้วยถ่ายด้วย
นี่
อุ้ยบ้านในมีปีกอยู่
อือ
บ่ในมีปีกมันจะแบบทอดแซ่บๆแหม
โอ้ แสดงว่าหัวตะขึ้นมากต้องเบิ่งดีๆ
หาหาเร็วๆต้องเบิ่งดีๆอ๋อมาเจอแม่มียา
แม่มีบ่จ้า เออต้องเบิ่งดีๆ
นี่เห็นมั้ย
เขาจะคือตาดีแท้ยะอันนี้ แสดงว่าตาบอด
ครับผม เอาทุกคนช่วยกันส่องเร็ว
มีอีกไหมเนี่ย ดูทุกคนยังบ่มีปีกอยู่เนี่ยมัน
อืมหัวตะขึ้นมาก
จะทอดกรอบขึ้นยังเนี่ย
อู้เว้ยเก็บสีมาก
เอ๊ะมันมันสายพันธุ์เดียวกับบ้านเราปะเนี่ย พันน่าจะพันใหญ่กว่านะ ตัวมันใหญ่กว่า
โอ้โหดูนี่
โอ้โหแพ้ส่องส่องดูดิส่องดิ
เขาก็ได้หลายแท้เออมันไม่มีปีกเนาะมันไม่บินหนีเนาะ
โอ้โห
ยังยัง
ทุกคนดู
ยังประมาณชั่วโมงอีกประมาณชั่วโมงจะเป็นปีก
สะอ่อนแห้งพี่น้องเอ้ย
หมดหรือยังเดีย
อืมตกแล้วตกแล้ว
เอาอีกชั่วโมงนึงมันจะเป็นปีกได้ไง
อีกชั่วโมงยังเป็นปีกแล้วมันจะรอแบบว่ารอบินตอนเช้านะ
มันคือสีไว้แท้
เอาเหรอ
อีกชั่วโมงยังเป็นปีกจะเก็บง่ายกว่านี้
ใครเป็นคนค้นพบนี่
นี่เลยมา
โอเดียวดิ
เปลือกเลย
จับเอาเลย
โอ้ยเจ๊จับเนี่ยยอด
นี่ว่าเร็ว
อ๋อนี่นี่
ทุกคนโอ้ยฉันสะอ่อน
นี่ไง ท่านก็สะออนเอาเบียร์บ้าง
ป้าแค่โอ๊ตเก็บคนเดียวก็ได้หลายตัวแล้วเนี่ย
โอ้ตาดี
ก็ดูประมาณหกเจ็ดร้อย
เฮ้ยสะอ่อนพี่ว่าแกมาเอาไปมันดับหมดแล้วเนี่ย
ไม่ไม่ได้ดิต้นมันสิบเจ็ดปีออกครั้งหนึ่ง
ฮะ
สิบเจ็ดปีออกครั้งหนึ่ง
อ๋อสิบเจ็ดปีออกครั้งหนึ่ง
ไม่รอเป็นตะย่าน
นี่นี่นี่
บอมันมันฟักตัว
นี่
ไหนโอ้โหตาดีแห้งบักอันนี้
นานแต่ว่า
สิบเจ็ดสิบเจ็ดปีออกครั้งหนึ่งออกสี่เดือนแล้ววางไข่อีกสิบเจ็ดปีออกทีหนึ่ง
อ๋อ
เออแล้วเราว่ามันไม่
ใช่
อีหลีติเดี๋ยวนี้เบาอีหลีหรือเบาอีเหลือนี่
อีหลีย่ายมันใส่เวลาฟักโตโดน
อืม
เอาเหรอ
อันพอยายซิมว่าอยู่ซุบริตนมันบอกว่าซั่น
บอบริโตนดอกฉันสิกิน
ระบบนิเวศเสียหมดคนไทยอยู่ไหนอะ
ไหนโอป้าได้จักโตไปเอาพ่อใหญ่อันนี้พ่อหา
เอาเว้ยอ่านชาจ้าแม่ว่านั่นเด็กลง
นะครับทุกคนเราเออ
นะ
มาเก็บจักรจันทร์อย่างนี้ได้เยอะแล้วนะครับดูสิสมาชิกเราก็มาพบปะกันกลางทางนะครับวันนี้
เดี๋ยวเราเดินกลับมา
ยางไว้ก็เพิ่นเพิ่นได้ที่เอาตัวเดียวยางเป็นเป็นผู้คนไทยคลิปเลย
อ่าถ่ายด้วยกันนะดูดิดู
ถ่ายน้ำกันจะถ่ายน้ำกัน
ดูดิ ดูดิ
นี่
อืมตัวเองใหญ่มันทอดกินได้เจ๊
ตัวใหญ่แห้งพี่น้องเขาทอดกินได้บ่เฮ็ดได้เบิดเด้แต่ว่าเราจะไม่กินดิบนะคะเพราะว่าเขาย่านเป็นโรค
ต้องทอดกินเหรอ
เออ
นอกจากทอดทำอะไรอีก
นอกจากทอดก็เอาไปเอาไปฟักเนาะเอาไปฟักแล้วก็ไปป่นแล้วเฮ็ดเฮ็ดก้อย
โอ๊ย โอ้ไม่ต้องป้วน คั่วคั่วไว้นี่คั่วให้มันแบบว่าสุกๆหน่อยแล้วก็ไปตำแจ่วเลย
ใช่ไหมมันหอมคือบ้านเฮาบ่วะ
อร่อยด้วยมันกว่า
แม่นบ่
เพราะตัวมันใหญ่เนาะ
พี่น้องมาเกาหลีว่าจะสิได้ได้ว่าจะสิได้กินจักจั่นสิลองเบิ่งค่ะว่ามันจะเป็นรสชาติแบบใดเขาเรียกต้นอะไรเนี่ยเหรอ
ไม่รู้ต้นนี้มันขึ้นทุกต้นเกือบทุกต้น
นะครับพี่น้องเรามาถึงจุดไฮไลท์ตรงนี้แล้วมาดูกันไปกินดาวมาช่วยหาเร็ว
ผมว่าผมว่าพี่อ้อมไปแล้วแหละ
ต้องหอนๆแม่นบ่ ต้องหอนๆเอาเอามันเป็นลมๆมันมีหมู่บ้านนะเขาเก็บได้หลายๆอยู่มุมหันนึงเนาะโอ้เจ้า
โอ้ยเสียดายเนาะ
โอ้น่ะได้จะเป็นร้อยพุ่นน่ะหมู่บ้านน่ะ อยู่บ่งมุมนั่นน่ะ
อุ้ยตัวนี้มันจะไม่ปีกเหรอตัวเนี้ย
อืมไหน
อุ้ยมันเริ่มออกปีกแล้วเนี่ย นี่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 
ไอ้ทีมจักรยาน เอาลีเดีย
มีปีกแล้วค่ะกำลังปีกอ่อนๆนี่นี่ฟังเสียงมันนี่ไง
ครับเจอแล้ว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  โอ้ข้างหน้าก็มีคนวะ
ใส่เอฟเฟกต์ให้ด้วยนะคะ
เนี่ยเป็นตัวก็ตัวนี้
โอ้
เป็นตัว
เฮ้ยเอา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 
นี่เห็นไหมเนี่ย
โอ้ยนี่นี่นี่โอ้ยมาแล้วค่ะทุกคน
นี่
นี่ของมันนะอุ้ยมันกำลังจะนี่ทุกคนมันกำลังจะออกปีกทุกคน
ดึงมาดึงมาดึงมา
มันกำลังจะเป็นปีกทุกคน
มันอุ้ยมันกำลังสีโอ
เนี่ยเนี่ย
เออโอ้โห
ทุกคนเนี่ย กำลังสิโลกคาบมันนะ
เอาเอา
ปล่อยเห็นหยังของเสียบ
หยัง
เอา
โอ้โห
หยัง
อุ้ยอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ไหน
นี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคนดูนะคะ นี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ๋อดูตัว
ตัวนี้ค่ะทุกคน
เนี่ยเนี่ยสี่ตัวนี่
โอ้
นี่เห็นไหม
นู่นนู่นไปเอาฝั่งโอ๊ตไปเอาฝั่งโอ๊ต
อ๋ออ๋อแม่ยักษ์ตัวแล้วจ้ะ
นี่นี่อันนี้เป็นตัวเป็นปีกมันเห็นไหม
ไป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 
อยากจับ
มาจะมาจะมา มันกำลังจะลอกคราบ
ไหนโอ้โหเกินไปเยอะแล้วดูดิ โอ้
นี่ยายเอาสองตัว
อื
ยังอ่ะ
กำลังกำลังเป็นปีกทุกคน
เขาคือตาสวดตาโปเถอะ ได้คุณน้อง
อยู่ข้างบน
โอ้โห เอาแม่ผู้ใดสูงสูง
ทำยังไงเราทำยังไงถึงจะได้
ไม้เขียน
ถ้าเราเขี่ยแล้วมันก็ลงใช่ไหม
นู่นข้างบนครับเยอะเลย
ว่าโดนข้ามมันได้ไง มีแต่ตัว มันมีแต่ข้า
อ๋อ เนี่ยเราเราทำยังไงเราถึงจะได้มันกำลังลอกคราบออกมาเนี่ย เห็นไหมยุก้านเห็นไหม
โอ้
ดูนี่ค่ะคะ
ทุกคนจั๊กจั่นเกาหลีอีพออีแม่อุ้ยอันนี้กำลังเริ่มแข็งตายตาย
แล้วติดใจเลยถ้าได้กิน
อือหือบ่ต้องถามถึงความมั่นเด้อพี่น้องเอ้ย
แบบว่า มันยังบ่เป็นขี้อันนั้นแหมมันยังแบบว่าเขาบ่ได้ไต่
ลงแล้วลงแล้ว
แต่หลานลงแต่หลาน
โอ้โห
โอ้โหเยอะมาก
โอ้ยมื้อนี้เขาต้องขอบคุณผู้พามาหาเด้อพี่น้องเอ้ย
คือเบาอ่อน
นี่เห็นไหม
มาด้านนั้นข้างล่างปีกเลย
ปีกกัน
นั่นปีกปีกปีกตรงนู้นเลย มาเนี่ยตรงใหญ่เลยโอ้โห
ตัว
มา
ตัวนึง อุ้ยตัวอ่อน
นี่นี่นี่
เจ้าก็พาเขาตื่นตาสวดโพด
โอ้ยมันก็ตื่นเต้นอีหลีเนาะสูทุกค น
<laughs>
เราจะไป มึงโหลดพี่น้องเอ้ย
ลายค่ะ
เก็บเอาเก็บเอาพี่น้องจักจั่นเกาหลีมาหาง่ายหาได้แท้
เคยพอ
เออ
เอาไปเรียน
มึงไตยุ่มยำยุ่มยับอยู่
อยากได้อยากเออเจ้า
นี่ตัว
ปอด
นี่ตัว
นี่แหล้วเขาเอิ้นมาหลอกค่ะพี่น้องเอ้ย
เห็นบ่ครับ ไฟส่องเลยไปดิ
อันนี้จะเอาเบียร์ใส่ให้
มาหลอกตะงูเด้ออันนี้ก็หลอกเด้อจ้าเด้อ
ส่องตัวเลย ว้า ไม่ดราม่านะครับไม่ดราม่า
โอ้ยสิมาด่ามงด่ามาหยังเอาไปทอดกินแซ่บกระโดด
นี่ครับพี่เขาเอามาเก็บนะครับ
อุ้ยแม่นอีหลี นี่ซุปหน่อไม้ส้มเนาะกรอบ
มีแต่คนมาเก็บกันอันนี้เยอะเลยโอ้โหคนเยอะเลย
สูตรทำไมสูง
มันคือตัวมันคือเย็น
เอาไม่หิวเขาหรอ จับได้เหรอ
ๆตัวมันเย็นติเตอร์
จับอันนั้นให้เราให้จอ
บ่แม่นเอาไปแช่อัน
เอ้านี่เธอเอาหลานเอามา
โอ้เก่งเก่งเก่ง ป๊าดคือเก่งแท้วะ
ปอได้เยอะอีกเนี่ย
ได้เยอะแล้วเนาะ
เอาไว้เต็มขวดเลยเอา
อ๋อโคมี่
พี่น้องเด้อมึงสิจับมึง
สองตัวนี้
เบิ
เอ่อ
งตัวใหญ่กระดอกกระใหญ่พ่อแม่เอ้ยก็บ่เคยเห็น
เดียพูด
สิบ่ให้ข่อยตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจได้จั่งใด
เออมาเอา
อุ๊ยนี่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  โอ้ลอกคราบโอ้ยสูมันลอกไปเบิดแล้วนะ
หลอกแล้ว แสดงว่ามันออกหลายเร็ว ไม่ไปได้จ้ะ ไปโรงเรียน
ไอ้ไอ้ตรงนี้ไอ้ตรงนี้
ถึงมึงละถึงอายุกับไปโรงเรียน เรียนรู้ชีวิตมันไง
อันนี้เหมือนต้นใบมอนใบหม่อนเลยว่ะ
เอาเจ้าบ่กินเบียร์ที่ยาย ฮะ
อันนี้ออก
บอกหมอไม่ให้กิน
อีกแล้ว อุ้ย
มีแต่แบบตาสวดมาเลย
มึงอันนี้พี่น้อง
ปาด
อันนี้โตอ่อนมันบางแนวเนี่ยนะ
อู้คือจังแบบเบาเนาะยายก็ว่าบ่
ป๊าดอ่อนคักอ่อนแน่
เออคือคล้ายๆกันเลย
เออเนาะมันเหมือนตัวเบ้าอ่ะ
เบ้าเนี่ย
เบ้าไอตัวขี้งัวนะ
มึงดูมึงดูมึงดู
โอ้ขี้ง่วงไง
ปีกเขียวๆอยู่นะแม่
บอกเคยเห็นหรอก
에미 맞아? 으,
คล้ายๆเลยมันพร้อม
새 끼네. 저걸 먹는다고?
อืม
เด้อ
어?
โอ้ยสิแพงบอกคุณก้อยเอาบริเจ็บ
เอาปากกันว่าเลย
โอป้า
แม่มีแม่มี
แม่มี่
เกาหลีมากินเด้
บ่เจ็บ
กลัวเห็นยัง
รู้จักของแซ่บเกาหลีล่ะ
เออ
รู้จักไหมโปรตีนเยอะ
มึง มึงยำให้แกกินเลยยำแล้วแกบอกเป็นอย่างอื่น
อืม บ่คิดว่าเกาหลีสิมีติ๊ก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 เอียงก่อนจักรจันทร์
จักรจันทร์
ขายคนนี้
เก็บทุกปี
ทำไมไม่บอก
เออทำไมไม่บอก
กินแต่ตัวเองอะเต็มตู้เย็นเหรอ
ไม่ใช่คือ
เออเอาเบียร์มาเติมไหม
เฮาบ่เคยเห็นน่ะนะบ่แม่นหยังดอกมันก็เลยตื่นเต้น
หมดยัง
ว่าผมกินตั้งแต่เจ้าอยู่อยู่ร้านนี่
ตื่นตาตื่นใจ นี่นี่ตัวนึงนะเฮ้ย
ให้ให้เปิ้ล
เออกำลังสิออกยาย
ให้เปิ้ล
เออ
ตั้งแต่เจ้าอยู่ร้านผมกินตั้งแต่เจ้าอยู่ร้าน
บ่เห็นบอก
เหรอ
ให้ยายตัวนึง เออตัวขึ้นไปเอาให้ลูกข่อยจับนะยาย
โอ้ยตายลูกกูระวังเด้อหำ
จับหลายแล้ว
ขึ้นยาก
<laughs> แล้วมีคนจับอะแถวจับไป
ยาก
โอ้ยลูกกู
ลูกจับ
โอ้ยบักเตอ
<laughs>
เอ้า
แม่นบ่เพราะมันเป็นลอกคราบมันเตะ
บ่
ได้ว่า
มาเด้อพี่น้องข่อยพาเกาหลีมาหาจักจัน
<laughs>
ผมกินตั้งแต่เจ้าอยู่ร้านนี่เปิ้ล
โอ้ยมันก็บ่เว้าสู่เอื้อยฟังเนาะบักหามเอ้ย
เนาะเขาสันเฟซเฮาแล้วเนาะยายเนาะมาสุปีเฮาได้เด้อกระดาษ
โอ้ยนั่นๆๆๆๆๆเห็นบ่นั่นๆๆเอามาแม่เอา
เอาละครับทุกคนเราก็
อ้าว
เคลียร์แม่
เออ
เก็บได้สักพักแล้วตอนนี้
เอาใจนี่เยี่ยมนี่
บ่แม่นบ่ต้องปีนหาแนวมาเคลียร์เอา
จะเต็มขวดแล้วได้ครึ่งขวดแล้วมั้ง
อันนี้น่ะ
โอ้โห
กำลังสิออกแล้วถ้าเฮา
โอ้โห โอ๊ย
ไม่
<laughs>
ตกใส่ปากเด้อ โอ้ยกูโดนฟ้องกู
ขาโบ
สองตัว
อู้สองตัวเลยติโอด
เปลือกเปลือก
อ๋อเปลือกมันติ
ประตูมันตั้นน่ะ โอ้มันคือน่ารักแถวเบิ่งไปมา
มึงสิกล้ากินบ่ล่ะมันว่ามันเป็นตาหักน่ะ
กะจังว่าบัด
เลี้ยงไม่โหลด
เออ
แม่
โอ้โหโอ้โห
นู่นนู่นนู่นโอ้โหนู่นเก็บได้สี่ห้าตัวแล้ว โอ้มือโปรเลยคนนี้นะฮะไกด์เรา
บอกโอ้ยมันหากินเก่งเขาต้องจ่ายเงิน บ่นี่ไก่นี่
<laughs>
จ่ายเบียร์ก็ได้หรอกมั้ง แบบตัวจังสิข่อยว่ามันสิแสบได้ยายเพราะว่าหยังรู้บ่
อุ้ยเวลาเราไปทอดมันไม่แตกบ่จ้าเนี่ย
บอครับ
มึงเนี่ยพี่น้องเอ้ยสะสะอ่อนครับกูดะ
จับก็บ่ายเบิ่งมันบ่
เพิ่นก็อุตส่าห์ไปเก็บไม้เฮาเบิ่งพี่น้อง
ขอบคุณโอ้โหขอบคุณหลายๆป่ะเด็ก้ตัวใหญ่
โอ ย แต่ว่าตอนนี้มีความรู้สึกจึ๊กกะจื้อจึ๊กกะจื้ออยู่นะ
ให้ไปชิมดูดิให้ไปชิมดูดิ
เติมเบียร์บ่ ไอ้เศร้ากินหรอบ่
ให้ให้ไปชิมดูดิให้แกดูตัวตัว
ขวดใดมันเปิด
ว่าคัดชิมมะกรู
<laughs> ให้เอาให้แกดูดิครับเอาแกเอาให้แกดูดิ <laughs>
ที่ว่าขี้ไล่แท้
เป็นไงบ้างวันนี้
ม่วนหลายพี่น้องเกิดมาบ่เคยเห็น คือบ่เคยเห็นจักจั่นนั่นเกาหลีเนาะ แต่ว่าจักจั่นบ้านเฮาก็เคยเห็นอยู่
ปีกมันกำลังสิพี่
อืมปีกกำลังสิออกปีกหน่อยๆอันนี้ก็คือตามันพี่น้องเอ้ยตากลมๆเมาๆคือข่อยให้
โอ้ย
คุณอาแพ้ดู
โอ้ปา
แอนไก่
เธอนี่เอา
ไหนว่าฝั่งนั้นไม่มีอาจารย์
โอ้ my god
โอ้โห
เอาหางออกด้วย
มันแตกหมดแล้วเลยนะ
ยาย ยายปอกเปียกมันรู้หรอ
อันนี้คือล้างน้ำแล้วก็ทอดนี่เลยใช่ไหมครับ
โอเค
ทอดเลย
ไม่ต้องปรุงเลยเลย
อ๋อกระใส่เกลือในบักกะปึก
ใส่อะ โรยโรยรสดีตอนหลังเลย
จากบักอันนี้
โอ้เคยกินน้องบัดดิ
พอจ้า
ฝนลงเม็ดแล้ว
ไม่เคยกินก็ได้กินวันนี้แหละ
แล้วเกาหลีเออ
ลงเลยนะแพ้มึงเอาไปเอาไม่มีใครเห็นหรอก
บอกมันฝนตกมันสิบ้านใครมันไม่ขืนน้ำ
เดี๋ยวเรียกมึงเดินเออมึงเดินลงไปเอาเลยนะตรงใหญ่เลย
มันเหม็นเนี่ยมันคุยคือเขาเขาอย่างนั้น
นี่ฝนตกนะครับทุกคน
เป็นหลายคน ป้าดหลายคนไม่รู้เรา
ลื่นเด้อระวังเด้อทุกคน
A few moments later.
ได้ละได้ละสิ่งที่เขาได้มาอยู่ข้างหลังนี่ค่ะพี่น้องคะ
กระเทียมข้างหน้า
ฝนตกห้ามค่ะเลยได้ซ้ำนี่เขากับสิเก็บไปซ้ำนี่ซะก่อนนะคะ
บักลายแล้ว
ใช่ไหม
ดีแล้วต้องมาไหนซ้ำนี่
เอ้ย
คนหน้าบักลายเนื้อแล้วนี่เขาก็เก็บทุกเมื่อ
แมนบอ
ที่เราผม
โอ้ยพากันมีแนวแสบอันบ่ย่อมบอกเอ่ยอันพากันอาบอยู่อาบกินพี่น้อง
มันเป็นอย่างนี้
ย่ามเขาก็สิไปทอดพี่น้องตัวใหญ่ๆกรอบๆโอ้ยเบิ่งเหงือพี่น้องค่ะ
กินข้าวก่อน
อีฉันทุ่มเทมากเลยกับทริปนี่เบิ่งสภาพโลดค่ะ
กินกินข้าวก่อนเด้อ
เบิ่งพี่น้องโอ้ยสะอ่อนเลยอ๋อเป็นหยังตีนมันคือดำอ๋อมันถือมูมันถือขี่มู
โอ้ยนี่นั่งเสือ
พี่น้องคะเบิ่งเด้อค่ะนี่จักรจันทร์นี่เขาได้มาเอามาล้างน้ำเบิ่งมันขี่ใส่แหม่จนว่ามันดำหมดเดี๋ยวเขาก็สิมาล้างอันให้น้ำมันจนว่าล้างเป็นน้ำขาว
เอาถุงผมให้กลับไป
อันนี้เขาสิทอดเด้อพี่น้องเด้อโตเป็นๆเบิ่งว่ามันสิมันจังใด
โอ้ยสุดๆเลยใจสุดใจ โอ้ยนี่ไอ้ตัวนี้เดียวไอ้สองอันอยู่ในขวดกำลังครั่ว
ขี่มันเนี่ยจิ๊บมาสีดำ
เดี๋ยวเดี๋ยวสีฟ้า
ต้องรอให้มันร้อนๆก่อนมันมาเขาค่อยจวดรถ
ไฟลุกบุ่ม
ร้อน
เอื้อยเตะเอื้อยเตะ
ว่าต้องหมักทุกอย่างเหรอเอาไปเค็มมัน
เลี้ยงละค่ะเลี้ยงละค่ะปวดแท้ๆพี่น้องเอ้ยเก็บมือนี่มือนี่เลิศดี
อยู่จะซื่อไหม
ไอ้ไปนั่งรวดไอ้ยังงานงานไหน
เดี๋ยว
เอาละค่ะทุกคนค่ะเบิงเด้อเฮาเรียบร้อยแล้วเฮาไปทอดมาเรียบร้อยเดี๋ยวเฮาสิมาซิมนะคะ พี่น้องว่ามันเป็นรสชาติจังไดเมื่อกี้นี่ให้น้องทอดแล้วก็มันก็ใส่รสดีไปกับเอียงก่อนล่ะ
ปลาแดก
ไม่ใช่กับซอสอะไรนะ
ฝาเขียว
กับซอสฝาเขียวไปนะคะ เดี๋ยวเฮาสิมาซิมนะคะ บอกว่าไม่ต้องเอากรอบมากนะคะ เพราะว่าเขาอยากกินแบบว่ามันมันมันเดี๋ยวเราจะมาชิมดูค่ะ
เอาไอ้ไอ้ขอเอาไอ้
มึงเด้อพี่น้อง อันนี้ตัวจักรจันทร์นี่นะคะ
ตัวว่า
เอานั่นนั่นก็ลูกสาว
อือหื
จ้ะ
อ
โอ้โหลูกสองคนเลย
เหมือนแม่ไหม
อยากจะบอกว่าเข้มค่ะ
เอาข้างล่างเลยเอาข้างล่าง
เอาเอาเนี่ย
ยังไปพุ่นเนี่ยใจไร
ไงเปิ้ลมันไหม
กินเขา
อร่อยมากแต่เค็มนิดหน่อย
โอ้นี่แหละของ
เค็มนิดหน่อยว่าซัด
แบ่งคนอื่นเขากินบ้างดิ เออคนอื่นเขามั่ง
เอาจิ้มแหม
เขากิน
แซ่บๆค่ะพี่น้องค่ะ
เขากินกันไปทุกคนแล้ว
ทีนี้ผมกิน
งอเขาเคยกินกันหมดทุกคนแล้วอ่ะ
เดี๋ยว
ไม่รู้
มึงจะเข้าไหน
เดี๋ยวเขาขออนุญาตไปกินก่อนนะคะทุกคนค่ะ
ลองชิม
เรายังไม่อีกเตยยังไม่อีก
ลองชิมจักรจันทร์เนี่ย ลองชิมจักรจันทร์นะ
ไอ้บ้านเด็กนั่ง
เอาเนี่ยพี่
เขาบอกเอาเกาหลีด้วย เมื่อคืนขี่สกูตเตอร์ไปหมดแบตเลย
ได้เยอะมากใช่ไหม
โอ้ยสองคนไม่ตก ห้าหกร้อย
ว่าคือบอกกับคุไว้โลดสนะ
เอา ปาด
ปาด
ห้าหกร้อยขึ้นเลย
สะอ่อนครับ
เต็มตู้แล้วในตู้ประมาณสองพันมั้ง
บายบาย
โอเคโอเค
Thank you ขอบคุณสำหรับทริปนี้ค่ะ สนุกมากเลย
เด้อจะมาแล้วบอกผมไม่เด้อ
ทุกคนคะมื้อนี้เฮาขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เด้อค่ะมื้อนี้ได้หลายแล้วก็อิ่มหนำสำราญกันพอแห้งแล้วแล้วก็เฮาไปเก็บอีกรอบนึงหลังจากที่เฮากินข้าวอิ่มเนาะ
ห่อนค่ะ
<laughs> นี่ค่ะ สมาชิกของเฮาคือรถถาเรียบร้อย ชุ่มฉ่ำใจ
เมาแล้วพร้อม
<laughs> กิ่งดาว เป็นไง
ฮะ
กินทอดจักจั่นแซ่บบ่
เข้มจ้ะ
เข้ม
เราต้องตรวจคนก่อน
คลิปนี้ม่วนหลายค่ะพี่น้องเทั้งม่วนเทั้งเมื่อย
อ่อนหลาย
ฝนกระตกห้ำ โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อว่าเฮาสิพาไปหยังเด้อค่ะพี่น้อง วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายทุกคน บ๊ายบายหน่อยค่ะ
บ๊ายบาย
<laughs>